สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายใส คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้ก็มาเล่าเรื่องประสบการณ์ตอนน้อยๆ ผีคำค้อยหลังโรงเรียน เรื่องก็มีอยู่ว่า มื้อนั้นเป็นมื้อวันพระ แต่ว่ายายใสบ่ฮู้เด้ ไปกับหมู่ประมาณสี่คน หมู่ ยามมื้อแลง แข่งเขียดน้อย แข่งเขียดน้อย มันสิอยู่ มันมีที่สระ สระคำค้อยเนี่ย มันสิมีหนองน้ำ แล้วก็มีเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดเป็นไฮ่นา เป็นนาพวกเขาเจ้า มันสิติดโรงเรียนว่าซั่นเถาะ ก็คุยกันกับหมู่ว่า มื้อแลงเฮามาแข่งเขียด นาหลังโรงเรียน สาคำค้อย เขาเอิ้นสาคำค้อย ผีสาคำค้อย มันหลอก เป็นตาย้าน มันติดวัดนำ ติดวัด ติดโรงเรียน นาสาคำค้อย บาดทีนี้พอค่ำมา บ่รู้เด้ว่าเป็นวันพระ ศีลดับ 15 ค่ำ ยายใสกับหมู่สี่คนว่าซั่นเถาะ ได้สวิง ได้ข้อง แล้วก็ไปแข่ง แข่ง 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 เขาเอิ้นแข่งเขียดน้อย แข่งไปเรื่อยๆ นำไฮ่นา ค่ำๆ บาดนี้ก็เอาไฟฉายโคมหน้านี่ล่ะ แยงใส่ แล้วก็แยงเบิ่งได้เขียด แต่ว่าก็บ่ได้หลาย เพราะมันเป็นวันพระ บ่รู้ว่าวันพระ บาดทีนี้พอแข่งไปแข่งมา คืออีหยังนี่กระโดดตูม คือคนอาบน้ำนี่ กระโดดลงหม่องอันสระ สระนั่นมันสิมีผักกระจ่อง ผักพาย ผักกระจ่อง หลายหลายดอก ผักบุ้งหมู่นี่ กระโดดลงตูมโลด บัดทีนี้ก็เลยบอกว่า เอ้า แม่นผู้ใดไปแก่งก้อนดินลงหั่นสู ว่าซั่น บ่ว่าเด้ล่ะ ก็แข่งเขียดแข่งไผแข่งมันอยู่ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ก็คุยกันเด้ เด็กน้อยเนาะ เด็กน้อย ป.4 ป.5 ป.3 ป.4 ป.5 นั่นล่ะ ไปนำกัน ไล่กัน ก็แข่งไปแข่งไป บัดทีนี้ ครั้งที่สอง บัดทีนี้ ตูมแฮงๆ แบบน้ำกระเพื่อมเลย แยงเบิ่ง บัดทีนี้ พอตูมแบบตูมแฮงๆ นะ ห้วย คือบ่มีอีหยังเด้ล่ะ ว่าซั่น เขาว่า ตูมลงไปละแยง พากันซอยกันแยงสี่คน เอา บ่มีอีหยังเด้ล่ะ บาดนี้ก็มาเบิ่งหน้ากันเด้ บาดนี้ มันสิมีผู้หนึ่งก็บ่ย้าน เรื่องหมู่นี้บ่ย้าน หมู่บ่ย้าน ผู้ชายบ่ย้าน โอ้ย บ่มีหยังดอก ว่าซั่น บาดนี้ก็เลยมาเบิ่งว่า มื้อนี้วันที่เท่าใด พากันถามกันเนาะ เอ้า วันที่ 13 ว่าซั่น อู้ วันที่ 13 มันตรงกับวันพระใหญ่ตัวนั้น ว่าซั่น หมู่อีกคนหนึ่งเบิ่งปฏิทินไว้นะ ไว้ ไว้ สูมาขึ้นเมือ มาขึ้นเมือ ก็ฟ้าวพากันขึ้นเมือเลยเด้ ย้าน เกิดย้าน มันเป็นวันศีลใหญ่ เพราะว่าแถวนั้นก็มีอยู่แล้วเรื่องผีเรื่องหยังอะนะ ผีสามค้อยนะ โอ้ กระโดดแฮงปานนี่ ว่าแม่นคนโดดพู้นแหล้ว ว่าปลาก็บ่แม่นเด้ มันกระโดดจนน้ำกระเพื่อมสองเทื่อ เขาก็ฟ้าวเก็บสวิง ได้ของก็ฟ้าว ผู้ย้านแน่ก็แล่นก่อนหมู่ ว่า ผู้บ่ย้านก็ย่างไวๆ อะล่ะ ก็ย่างเพื่อให้มันทันหมู่ ว่าซั่นเถาะ ฟ้าวขึ้นลัดเลาะไปหลังโรงเรียน ฟ้าวขึ้น บ้านกับโรงเรียนมันก็ติดกันคือกัน บ้านกับวัด วัดกับโรงเรียนก็ติดกันคือกันนะ ไฮ่นาไฮ่ที่ไปหาเขียดน้อย ยายใสไปหาเขียดน้อย มันก็ติดโรงเรียน ติดสระน้ำ เขามาหลอกบ่ หรือว่าจั่งใดว่าซั่น เพราะว่ามันหลอกอยู่แล้ว แถวแถวหลังโรงเรียนมันเคยเป็นป่าช้าเก่า มันเป็นตาย้าน ผีสามค้อย มันหลอกคนดู๋ว่าซั่น จากนั้นมาก็บ่ไปจักเทื่อ ย้าน เพราะว่าถ้าเป็นวันพระนี่มันหลอกอยู่แล้วว่าซั่น นะ เรื่องสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ค่ะ เอาไว้คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ